โอเคเดี๋ยววันนี้ เราจะมา เล่นห้องแพทกันดีกว่า จะไปเล่นห้องไหนดีเราวันนี้ ของดองผมหมดละส่วนมากมีแต่เพชร กับ ไอ้อะไรวะแพ็กการ์ดที่เปิดได้จากลูกบาศก์นิดหน่อยนอกนั้นก็เพชรหมดเลย เก็บแต่เพชรไว้ จี้เจอเปิดเอามาเปิดหมดการ์ดก็เปิดเว้นคอนหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย แต่เราจะไปเล่นแบบไหน กล่องผมไม่ค่อยออกอะ
เรียบร้อยแล้ว
น่าจะลองเล่นดูแล้วกัน
เรียบร้อยแล้วจ้า
จะเล่นกล่องดูแล้วกัน เล่นกล่องกับดูดนี่แล้วกันนะ นี่ก็เป็น skill ดูดแล้ว การดูดก็ออฟวนแล้ว ใส่อันนี้ดีไหมจะใส่ เพิ่มเงินหรือว่าจะใส่ อะไรดีวะ เอาชัวร์ๆดีกว่านะใส่เพิ่มเงินไป ใส่ข่างสลายป้องกันแล้วกัน เล่นชัวร์ๆไว้นะ โอเค อาจจะป้องกันในนั่นนะ รอไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวต้องรีหา skill เบิ้ลนะว่า มันเล่น ไอตัวนี้มันต้องมี skill เบิ้ล เพราะว่าไม่งั้นบางทีมันเอาไปมันก็ไร้ค่า มันไม่ออกสามครบสามแล้วก็ไม่ได้บิน เราไม่ได้เอากันดูดมา เราใส่เนื้อมา เราพยายามหลบเขาแล้วกัน นะ เพื่อให้เขาไปเบิ้ล10คือเขาจะกันตรงนั้นเหรอ เราจะเสี่ยงไง เราลายนี้เลยทั้งนั้นนะ เผื่อบินแล้วก็ไปเอาข้างล่าง เขา12ไม่ออกแล้ว เขาเบิ้ลอีกแล้ว เบิ้ลไม่ได้อีกรอบแล้วก็มีโอกาสจบนะ เขาบินแล้วก็ตรงนี้แล้วกัน ผมจะชอบเล่นวันอย่างนี้แหละวันมีอีเวนต์มีอะไรอย่างเงี้ยผม ก็ไม่รู้ว่าผมทำไมแต่นี้ผมขี้เกียจล่า เล่นบ้างไม่เล่นบ้างแล้วแต่ พ่อเพชรมันก็พอมีเล่นอีเวนต์น่ะ คือผมต้องใส่กันโดดไหมนะตาต่อไปอ่ะ คิดว่า คือผมจะเอา12นะที่จริง รุ่นบินเผื่อไม่ได้บินอันนั้นเลยผมจะได้ไปตัดข้างหน้าเขา เขามีโดดผมนี่มา อ่ะ โอ้ไม่ออกซวยอ่ะ เจอ10แล้วซวยเลยเนี่ย ไม่ออกอย่างนี้ จะออกป่ะ เล็งไปที่8ไม่เป็นไร เขาดูดผมไปแต่ผมก็ยังมี เพิ่มเงินอยู่ ถ้าผมไม่แพ้รอบก็ไม่เป็นไรอ่ะ มันก็ช่วยได้อยู่ ยังไงแล้วก็เป็นต่ออยู่แล้ว วางไปเลย คือ ลบลายเขา เขาจะพยายามมาเอานะ ถ้าเขามาได้แล้วก็ เสียใจด้วยอ่ะ <laughs> เขามาเอาแล้วอ่ะ มาได้ไงไม่รู้เบิ้ล10ด้วยนะ ถ้ามันไม่ออก12มันน่าจะเบิ้ลมันน่าจะไม่อันนั้น10นะว่าไปว่ามานะ ตกกรอบไป จะไม่ยอมลงเกาะเลยนั่นนะ จ้า คราวนี้เขาจะต้องเอา11เขามีข่างเปล่า เขามีข่างบวก7นะ12ได้ไหม โอเคเบิ้ล10เขาต้องดูดผมก่อนป่ะ กันก่อนเป็นดีที่สุด แล้วเบิ้ล2ได้ไหมเนี่ย บินยังวะเราบินยังวะ จะลองดูนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาจะได้มากัน12 10 12เรา ถ้าออก10ก็สวยเลยนะ 11แล้วกัน เรามาลุ้นดีกว่าว่า ไม่ออกไม่ออก เขาต้องเอาเบิ้ล2อีกแน่ๆนั่นไงว่าแล้ว เราจะวัดกับเขาเลยอ่ะ ให้เขาพยายามมา12เขามาได้ก็ไม่เป็นไร เอาเบาไปอีกสวยอีก รีบอีกโอ้ยมาอย่างนี้อีกบินด่วนไหมเนี่ย จบ ชิบหายแล้วกดเบา <laughs> โทษที โอ้ไม่น่าเลย เกือบไปแล้วไหมล่ะ กดไม่กด4มันก็จบแล้วจะลงไปกดเบาทำไมอ่ะ ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ผมจะไม่อัดยาวไปนะเดี๋ยว <laughs> ยาวไปมันก็น่าเบื่อดูยาวไป ก็ เล่นสนุกสนุกไปเดี๋ยว อัดสัก 3-4 เกมผมก็จะไปนั่งเล่นเองละ ไปนั่งเล่นแบบไม่ต้องอัดแล้ว เพราะว่าอัดยาวไปมันก็ ดูไม่สนุกอ่ะ มันจะง่วงนอน ก็พอเล่น เล่นพอเป็นแนวทาง นี่ เกมนี้เกตจะไปแล้วเกตผมจะไปแล้ว เขาแม่นอยู่นะ ถ้าเขาได้8อีกน่ากลัวเนี่ยถ้าตกเกาะไอแมปเนี่ย แต่แมปนี้แม่งบางทีเราทอยสั้นทอยยาวมันจะตกมันก็ตกเกาะอยู่ดีอะเราทอยยังไงมันก็ตกเอา4มันก็ตกได้ เอา10มันก็ตกได้ เฮ้ยทำไมมันเดินดีจังวะเนี่ยไอเนี่ย หมวกไม่ออกแต่ลงเอาลงเอาเลยนะ ผมต้องกันแล้วล่ะ ประมาทไม่ดีหรอก เสีย เขาต้องเอา11เขาบินมาเพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะ เขาต้องเทคเมืองผม มันจะเป็นประมาณนี้ไอ้ตรงเนี้ยผมแนะนำให้เอา10ดีกว่า เพราะบางทีมันไม่ออกแล้วมันจะกลายเป็นให้เขาเหยียบพอเขาเหยียบปุ๊บมันเกิดเขาได้บินเนี้ยเราจะยิ่ง ถลำลึก <laughs> เห็นไหมเหลืออีกกี่เมืองก็จบได้แล้ว ผมต้องไป12แล้ว จะไปได้หรือเปล่า เขาก็จะไปวางแล้วเนี่ย ผมจะซวยอะคราวนี้ ออก6ด้วยดิ ผมจะซวยดิคราวนี้ ถ้าเขาออก12ได้ก็ซวยอะ ไงมันก็5พวก2พวก2พวก5เนี่ยมัน ออกง่ายอยู่แล้วอะ ผมจะไปพยายามไป12อีกรอบ ก็จะไป4ข้างหน้า เอารู้สึกว่า ทางเน็ตผมจะมีปัญหาแล้ว แต่ผมจะไม่เอา8นะผมจะเอา7 7เพื่อไปวางเมืองหลังแล้วค่อยมา10ทีหลัง แต่ถ้าเขามาลงบิดตามผมก็จะได้เอาคูณ4เขาเลย เขาเอาได้ไม่เป็นไร เขามาอย่างนี้แล้วก็ผมลงคูณ4เขาเลยดีกว่า กันไปเลยครับ เพราะเราถ้าเราลงไปยังไงตรงนั้นน่ะเขาก็เอาอยู่แล้ว เขาก็ไปดึงคืนอยู่แล้ว น่ะเห็นไหม โซ่ดีเรามากันแล้วไป ลุ้นเอานี่ดีกว่า เสียใจนะไม่ออก2ให้นะ ดูว่าเขาจะเทคมือไหนต่อ เทคเพื่อบินรอจบ ตรงนี้ ถ้าบินดีเหมือนกันนะ บินดีจริงๆ เพื่อไม่ประมาท ถ้าคูณ12ไม่ออกเขาก็เหยียบอะ เราจะไม่ประมาทจะดีที่สุด มันจะเอาอีกแล้ว คุกกี้ผมหมดแล้วนะ สงสัยผมจะซื้อแล้วล่ะ ดูท่านะ โอเค เขาคงจะลุ้น2 12ออกด้วยครับปัญหา เกิด ถ้าแม่นอย่างนี้เราก็ต้อง ยอมเลยนะ หมวกไอ้นี่ออกอย่างเงี้ย ดูดิ <laughs> ยังจะบึ้นอ่ะสงสัยจะจบอ่ะ ผมว่ายังไงก็จบอ่ะดูดิ อ้าว อ๋อจะเล่นเกาะผมแทนเหรอเนี่ย ซวยเนี่ย ซวยเหมือนกันนะ <laughs> น่าจะแพ้แล้วมั้ง นั่นน่ะ เล่นเกาะผมจริงๆด้วยดิ โอ้ยชิบหายแล้ว เกาะก็จะเอา ไอ้นี่ก็จะเอา ดันก่อนครับ <laughs> อันตรายอันตรายเกาะก็จะเอาไอ้นี่ก็จะเอาอ่ะ อ้าวบินมานี่ ก็บินก็ลง5แล้วก็บินมาเลย โอเค งั้นผมจะกดเอา3นะ มันออก5โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้อย่า เสี่ยงเอา2เลยผมว่าไป10ไปอะไรดีกว่า เข้ามาแล้วเข้ามาเอาคืนแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะเบิ้ลดีอะไรขนาดนั้นนะ มันจะกลายเป็นพลาดถ้าเราเอา2แล้วออก5อย่างเงี้ย แล้วเกิดเขาเหยียบเราได้ด้วยเนี่ย จะกลายเป็นหนักเลยอะ ตอนนี้ก็ ใส่ลูกค้ามาแล้ว สงสัยจะ เนี่ย แต่ผมจะกดซื้อคุกกี้อีกรอบกัน เพื่อให้มันชัวร์ๆนะกันไว้ก่อนนะ โอ้ พระเจ้าจอร์จ ระหว่าง8กับ12เอาไหนดี12ดีกว่าครับ มันก็ได้หลังในหลังนึงกันนะ เขาจะกันเราแล้วว่าเขาจะเบิ้ล2เขาพยายามจะเอา2นะ6ครับ6 6ออก7ไม่เป็นไรลุ้นบินก็แล้วกัน โอเคครับ จบแล้วจบแล้ว น่าจะจบนะ ผมไม่มีแลกเกาะหรอกมั้ง ยังจะเบิ้ลนะดูดิ <laughs> เบิ้ลดีเหลือเกินนะขนาดไม่มีไอ้24เบิ้ลนะ ออกรัวๆดูดิ <laughs> ดวงเขาจะตัดได้ไม่ใช่อะไร ทอยยังไงมันก็มาถึง เห็นปะ <laughs> เกมมันจะทำเป็นอย่างนี้แหละ มันกวนอ่ะไม่ใช่อะไร มันคิดได้ยังไงให้เขาโดดโดดจนมาถึงเบิ้ล6เบิ้ล6มา โอ้ มันเกินไปปะ <laughs> ไม่ใช่กลายเป็นผมจะโดนพลิกแพ้นะทีนี้เพราะคุกกี้ผมหมดแล้วอ่ะ เห็นไหม มันก็จะเป็นซะอย่างนี้เกมนะ โอเค เอาแค่นี้แล้วกันครับผม3เกมพอเดี๋ยวผมจะไปนั่งเล่นคนเดียวดีกว่า ผมจะเล่นรออีเวนต์อ่ะเผื่อแจ็คพอตแจ็คอะไรมา ผมจะได้เพชรมาสุ่มอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ